รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกับรายการมืออาชีพเช่นเคยนะครับทางททบ 5 แห่งนี้อยู่กับผมเข้มบรรทนดำเนินรายการครับวันนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็อยู่ในบริเวณวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่สวยสดงดงามและที่สำคัญคือร่องรอยแห่งอารยธรรมเก่าแก่ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่นะครับโดยเฉพาะด้านหลังนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะฝรั่งนะครับรวมไปถึงคนที่อยู่ในประเทศแถบเอเชีย จีนเกาหลีญี่ปุ่นก็พอให้เห็นได้บ้างประปรายนะครับใครที่อยากชื่นชมความสวยงามแล้วก็อยากเดินทางมาท่องเที่ยวแบบนี้เชิญได้เลยที่จังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวผมจะเดินทางเข้าไปกราบไหว้ด้านในอุโบสถตามเลยครับ
สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา 0805871911 ขอเชิญร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400
ฮ่อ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 จีนเจียอยู่อีมีนี่ต้องใส่ฮ่อฮ่อ
เฮ้ย ฮะอะไร อะไรนะคะ
จีนเจียอยู่อีมีนี่ต้องใช
อ่ะ เดี๋
้
ยวก่อนนะพี่เคมตอนแรกอะซินเจียยู่อี่เนี่ยคุ้นๆโอเคเคยได้ยินแต่ว่ามินี่ต้องใช้มันใช่เหรอคะ
ใช่ ก็พี่เขาพูดมาอย่างนี้ไงพี่ก็พูดตามเขา
ใช่ประโยคนี้เหรอ
พี่ไม่ใช่คนจีนแต่ว่ารู้สึกว่าพี่อยากจะ
อ๋อ
in trend เพราะว่าตอนนี้คือเทศกาลตรุษจีนมาแล้วใช่ไหม
อ๋อค่ะ อ่าค่ะ
เราก็ต้อง in trend
อืมนี่จัดเต็มเลย
แน่ดูเสื้อผ้าหน้าผมซะก่อน
ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่เทศกาลวัดตรุษจีนกันด้วยละกันอ๋อถึงแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเข้าเทศกาลอย่างไร
ค่ะ
เราทั้งสองคนก็ไม่ลืมที่จะพาคุณผู้ชมมารับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยที่สุดใน3โลกเหมือนเดิม
อ่า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารแพแม่น้ำที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ถูกต้องแล้วนะฮะนอกเหนือจากที่นี่มีอาหารที่อร่อยกว่า 400 เมนูเป็นอาหารไทยแล้วยังมีอาหารเมนูที่เกี่ยวข้องกับคนจีนอีกด้วยเข้าเทศกาลหน่อย
ว้าว อ่า อ่า
วันนี้เมนูอาหารจีนแบบนี้แบบเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยเป็นอะไรดี
ยัง แน่นอนว่าเป็นแบบอาหารแบบเขาเรียกว่าอะไรชั้นสูงเลยใช่ค่ะเมนูนั้นก็คือผัดโป๊ยเซียนค่ะ
ชั้นสูงใช่ไหม ผัดโป๊ยเซียนก็คือ
ใช่
โอ้เซียนทั้ง8 เซียนทั้ง 8เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าสวยกว่าเซียนทั้ง8เพราะฉะนั้นเราจะไปดูวิธีการทำเซียนทั้ง8ให้คุณผู้ชมได้รับประทานกัน
โอ้เซียนทั้งแปดเลย อ่ะ อ่าแน่นอน
ทั้ง 8เซียนเลย
จะขอกล่าวเล่าขานตำนานวัด ชี้ชัดโจงแจ้ง แถลงไข ตำนานวัด สมาน
จะกินผัดโป๊ยเซียนเราจะกินเซียนทั้งแปดกินเซียนเลยเหรอหนู
อ่ะ โอ้ยยิ่งใหญ่ไปปะ
ยิ่งใหญ่นั่นมาแล้วมาแล้วผัดโป๊ยเซียนผัดโป๊ยเซียน
เอามาแล้วเรียกพูดมาแล้ว ว้า
ผัดโป๊ยเซียนก็ต้อง
วโอ้
ผัดโป๊ยเซียน
ผัดโป๊ยเซียนโป๊ยแปลว่า
เย่ แปด
แต่นี่ ขนม
ขนมจีน
ขนมจีน
ไม่ใช่อาหารจีนแต่เป็นของคนอีสาน
อ่ะ เขาเป็นของคนอีสานเหรอคะหนูเพิ่งรู้
คนอีสานที่ไหนคนไทยนี่แหละผัดโป๊ยเซียน
นี่ไงมาแล้ว
แหม นี่แหละผัดโป๊ยเซียนทำไมถึงเรียกว่าผัดโป๊ยเซียนจ๊ะน้องมุกจ๋า
ค่ะ เพราะว่ามีเนื้อสัตว์ทั้งนะคะทั้งหมด8ชนิดเลยกินแล้วจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะมีพลังเหรอมีอำนาจปะ
มาถึงนี่แล้ว อุ้ย ครับอุ้ยนี่ พี่ชอบมาก พี่ชอบไส้
โอ้ย โอ้ยไส้หมู
อ่ะ พี่เอาไส้ก่อน
ค่ะแล้วก็มี
แล้วก็เอา
ตับมีตับด้วยปะ
หมึก
หมึก
พี่ขอไส้กับหมึก
โอ้ยเข้ม
ไส้กับหมึก ชิม
ค่ะ คำใหญ่เลยและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะมารับประทานอาหารอร่อยๆท่ามกลางบรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถมาได้เลยค่ะที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ค่ะเป็นไงรสชาติผัดโป๊ยเซียนดูมีพลัง
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีผู้สูงวัยกินได้แล้วก็มีประโยชน์ด้วยถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะบอกว่าทำไมเนี่ยคนที่มารับประทานอาหารที่นี่แล้วเขาได้บุญกลับบ้านไปด้วยทุกครั้งเลย
ค่ะ ค่ะ รายได้นะคะทั้งหมดเนี่ยก็จะนำไปสมทบทุนค่ะสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามนั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับอิ่มอร่อยได้บุญต้องทิ้งเลยวัดสมานรัตนารามจังหวัด
ฉะเชิงเทราค่ะ
จริงๆถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกเดินทางมารับประทานอาหารที่นี่นะคุณมีวิธีการทำบุญอีกหนึ่งวิธีที่แบบว่าง่ายได้แล้วก็เร็วมากเพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ ใช่ค่ะเพียงแค่กดดอกจัน679สี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็โทรออกเพียงแค่นี้ค่ะเราก็จะได้ทำบุญด้วยกันแล้วเพียงแค่ครั้งละ 50 บาทเท่านั้นเองค่ะ
นะ ครับผม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอิ่มอร่อยได้บุญต้องมารับประทานอาหารที่ไหนเอ่ย
ที่วัดสมานรัตนารามค่ะร้านอาหารแพแม่น้ำนั่นเองค่ะ
ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้พี่จะกินอาหารทั้งหมดคนเดีย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอามาจากไหนอย่าเพิ่งเอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ว อะไรครับ
ข้าโดนเข็มผิดกองต้องฟางบุกไปจับตรงนี้ไปที่เขาหัวซานนี่ไปเตือนลิหู
ไอ้ชุบพี่ชา
โอ้บาจีนตัว
ชมด้วย
ไอ้ชุบพี่ชาโอ้ยแก
ตั้งตั้งยังมาตั้ง
ไปต้องไปตามหาอะไรแล้ว
โอ้มาพี่จีเบ้เฮ
โอ้
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม ร้านดอกไม้สวัสดิการรายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม กดดอกจัน679สี่เหลี่ยมโทรออกท่านก็มีส่วนได้ร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามครั้งละ50 บาทโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
ปีใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชมใครที่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำตัวอย่างไรดีจะปฏิบัติตัวอย่างไรดี โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของการภาวะการขาดแคลนหรือว่าการตกงานรวมไปถึงใครที่มีความเครียดเรื่องราวของการเรียนการศึกษานะครับสามารถนะฮะติดตามรายการของเราได้เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสิ่งที่เป็นอาหารสมอง ก็คือคติธรรมสอนใจ พุทธศาสนสุภาษิตดีๆนะครับที่ได้รับความกรุณาจากท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราติดตามนะครับว่าวันนี้ท่านมีข้อคิดอะไรดีมาฝากบ้าง ติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ
สำหรับในส่วนของทางวัดสมานตามเองนั้นเนี่ยก็พยายามจะส่งเสริมเรื่องของการให้ครอบครัวนั้นได้พาบุตรหลานนั้นเข้าวัด ซึ่งเป็นหลักการที่จะสร้างเสริมสร้างความเป็นคนดีตั้งแต่เล็กแต่น้อย และให้เข้าใจถึงหลักการทำบุญที่ถูกต้อง ซึ่งในส่วนของทางวัดสมานตรามเองนั้นได้มีการทำทั้งเรื่องอำนวยความสะดวกถึงเรื่องรถลาในการที่จะรับส่งคนภายในวัด ในการที่จะรักษาความปลอดภัยให้แก่ผู้ที่มาเที่ยว เช่นอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยทางวัดเองนั้นก็พยายามในการที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วย แม้แต่ในแพนั้นก็มีห่วงยาง มีชูชีพในกระทงใหญ่ที่สุดในโลกนั้น ก็มีห่วงยางในการที่จะรักษาความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ทางขึ้นลงนั้น ก็เห็นว่าผู้เข้าแก่นั้นหรือว่าผู้ที่พิการนั้นก็มาเที่ยวเป็นจำนวนมาก ทางวัดนั้นก็ได้ทำทางลาดเอียง แล้วก็ห้องน้ำคนพิการ อันนี้ทางวัดนั้นก็จัดไว้พร้อมแล้ว ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพยายามที่จะอำนวยความสะดวก และก็ช่วยเหลือผู้ที่ได้มาเที่ยวให้ได้มากที่สุดเพื่อสร้างความประทับใจ ให้แก่เด็กตั้งแต่เด็กจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่ ตรงนี้ก็คือพยายามในการที่จะดึงผู้คนนั้นให้เข้ามาในวัดเพื่อใกล้ชิดธรรมะ เข้าชิดหลักธรรมคำสั่งสอน ในส่วนของทางวัดสมานตรามเองนั้น เห็นว่าการที่ทางวัดนั้นได้จัดสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรใหญ่ๆขึ้นมานั้น ก็ย่อมมีกุศโลบายวิธีมีเหตุผล ฉะนั้นในช่วงของการที่เรานั้นจะหล่อหลอมสังคมนั้นให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขนั้นต้องเริ่มจากครอบครัว ก็จะเป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นเองเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญตั้งแต่บุตรหลานของเราเอง ถ้าเราเองนั้นไม่ทอดทิ้งบุตรหลาน พยายามก็คือผู้ใหญ่เอาใจดูแลผู้น้อย ผู้น้อยนั้นก็มองผู้ใหญ่ด้วยความเคารพด้วยความนับถือในคำสอน ก็สร้างชุมชนแล้วก็สร้างสังคมสู่ประเทศชาตินั้นให้มีความเจริญรุ่งเรืองได้ ฉะนั้นสังคมครอบครัวเนี่ยจึงเป็นอะไรที่แรกเริ่ม ที่นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ฉะนั้นการที่ทางพุทธศาสนานั้น มีหลักธรรมคำสั่งสอนนั้นมากมาย จะว่าไปแล้วก็คือถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจว่าหลักธรรมคำสั่งสอนที่มากมายขนาดนี้เนี่ย จะเอาหลักธรรมอะไรมาสอนลูกหลาน อาตมาก็อยากจะสรุปให้ฟังง่ายๆว่าหลักธรรมคำสั่งสอนในพุทธศาสนานั้นมีหัวใจหรือมีแก่นแท้ของศาสนาก็คือสอนให้คนนั้นละเว้นความชั่วทำความดีและสุดท้ายเนี่ยก็คือทำจิตใจของตนให้ผ่องใส อันนี้แหละถ้าใครได้รู้แนวทางในการประพฤติปฏิบัติและปฏิบัติอยู่ในแนวทางนี้ก็ถือว่าท่านนั้นกำลังปฏิบัติตามคำสั่งสอนของศาสนาอันจะยังประโยชน์ให้เกิดมีความสุขแก่ครอบครัวและก็ประโยชน์ให้สุขแก่ครอบครัวและก็ประเทศชาติ ฉะนั้นการที่เรานั้นได้มาทำบุญซึ่งก็คิดว่าควรเข้าเป็นปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ว่าเฉพาะช่วงวันเทศกาลสำคัญสงกรานต์หรือว่าวันเทศกาลครอบครัวเท่านั้นก็ควรจะนำเด็กนั้นหรือเยาวชนเนี่ยฝึกสอนตั้งแต่เรานั้นอยู่ที่บ้าน คือก่อนนอนนั้นก็ให้ไหว้พระก็ขอเจริญพรในท้ายที่สุดแห่งรายการก็ขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่าสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะ ยังประโยชน์หรือความสุขมาให้ในความข้อนี้ก็หมายความว่าในหมู่ชนทั้งหลายนั้นจะมีความเจริญมาได้ต้องอาศัยความสามัคคีเช่นบุคคลที่อยู่ในครอบครัวถ้าหากว่าในครอบครัวมีความทะเลาะเบาะแว้งก็จะหาความสุขความเจริญในครอบครัวไม่ได้แล้วก็ยังชุมชนให้เจริญเติบโตไม่ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าหากว่าครอบครัวใดมีความสุขมีความสามัคคีตั้งแต่พ่อแม่สามัคคีกันบุตรได้เห็นก็บุตรก็มีความสามัคคีก็คือว่าเชื่อฟังในโอวาทของพ่อแม่และก็ช่วยกันนะรักษาครอบครัวให้มั่นคงชุมชนเหล่านั้นก็เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นประเทศชาติทำให้ประเทศชาตินั้นมีความมั่นคงแล้วก็อยู่อย่างผาสุกอย่างที่ผ่านๆมานั้นเราจะเห็นว่าในสังคมเรานั้นมีความแตกแยกต่างๆนานาแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีความสามัคคีกันรู้สึกว่าเพิ่มขึ้นเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายที่จะยังความสุขความเจริญให้แก่ประเทศชาติความสุขของสังคมเราหรือหมู่ชนของเรานั้นก็จะมีความสุขเขาเรียกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยความสุขในสังคมนั้นเพิ่มขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นในพุทธศาสนาสุภาษิตอันนี้ก็จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าถ้าความพร้อมเพรียงของหมู่คณะมีก็จะยังความสุขให้เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ชี้ชัดอยู่แล้วฉะนั้นก็ขอฝากไว้ในท้ายรายการก็ขอเจริญพร
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400 ขอเชิญร่วมปฏิบัติธรรมประจำเดือนในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ 2 ของทุกเดือนณวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400
เอาละครับ แล้วก็กลับมาเจอกับรายการของเราได้ใหม่นะครับ พร้อมกัน 177 ประเทศทั่วโลก ผ่านทางช่อง TGN ไทยทีวี Global Network ครับ รวมไปถึงใครที่พลาดการรับชม สามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ พิมพ์ชื่อรายการ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วย สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันได้ใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ผมเข้มทนพร้อมทีมงานลาไปแล้วครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆ สวัสดีครับ